Digital Currency Group นะครับก็ DCG ตอนนี้เหมือนจะมีปัญหานะเพื่อนๆต้องจับตาข่าวนี้ดีๆนะ อยากจะปักไทม์ไลน์เหมือนช่วงนี้มันมีปัญหาโน่นนี่นั่นเยอะเนาะเดี๋ยว First Republic เดี๋ยวจะมีอะไรต่อไหมมี FOMC มี Non-Farm นะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยมา DCG อีกนะฮะ DCG ตอนนี้เข้าขั้นสุ่มเสี่ยงแล้วนะ ไม่อยากจะพูดว่าจะล้มละลายอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามีขั้นสุ่มเสี่ยงแล้วกันหากหาเงิน630ล้านมาจ่ายให้กับ Genesis ไม่ได้นะฮะ มาจ่ายให้กับตัว ไหนวะไม่ใช่ Gen ใช่นะครับมาจ่ายให้กับ Genesis นะเพราะว่ามันเป็นบริษัทในเครือถ้าไม่มาทำอะไรเลยเนี่ยอันนี้ลำบากนะครับ กำหนดการขึ้นศาล ตรงไหนวะผมหาไม่เจอ กำหนดการขึ้นศาลคือวันที่9ป่ะ วันที่9นี่ไงเจอแล้ว นะครับจะต้องจ่ายเงินให้กับ Genesis นะเพราะ Genesis ค้าง Gemini อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ช่วงนี้เลยนะครับ9ถึง11เพื่อนๆก่อนเลือกตั้งอีกนะวุ่นวาย ถ้าไม่ได้ ก็เหนื่อยนะก็เหนื่อยไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะก็630ล้านที่ต้องจ่ายแล้วก็ กำหนดการขึ้นศาลที่ช่วงประมาณ9ถึง11ถ้าหามาได้ก็ผ่อนระยะไปก็ไปกู้ใครมาอีกละนะฮะแล้วก็จะเป็นยังไงต่ออันนี้คือสิ่งที่น่าจับตามองอันนี้ปักธงไว้เหมือนกันนะค่อนข้างอันตรายงั้นภาพรวม Genesis DCG เนี่ยเป็นบริษัทแม่ของ Genesis ก็จริงนะครับแต่ Genesis เจ๊ง DCG ก็ต้องมารับผิดชอบถ้ามองในมุมของไอ้ Bitcoin ETF นะฮะช่วงนี้ได้เปรียบ SEC นะฮะเนี่ย Bitcoin ETF เนี่ย Genesis ก็เป็น บริษัทแม่ของ Grayscale แล้วก็ Grayscale เนี่ยก็ กำลังฟ้องร้องกันอยู่นะครับกับไอ้ DCG เนี่ยกำลังฟ้องร้องกันอยู่กับ SEC นะแล้วก็ดูเหมือนจะได้เปรียบด้วยนะครับ แต่เหมือน SEC ก็รู้การนะรู้งานว่าเอ๊ะตอนนี้ Genesis กำลังแย่นะไม่ใช่ตอนนี้ DCG กำลังแย่นะยื้อๆไปดีกว่านะครับยื้อให้บริษัทมันล้มไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแอบคิดว่าแกรี่คิดอย่างนี้หรือเปล่า แกล้งให้ ETF มันยังไม่ผ่านอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับแล้วก็ยื้อให้บริษัทมันล้มไปเพราะตอนนี้ จ่าย Genesis ไม่ได้ Genesis ต้องมาจ่าย Gemini ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นงั้นจับตาครับ630ล้านนะ630ล้านจะมีจ่ายไหมวันที่9ถึงวันที่11นะครับสำหรับ Genesis <laughs> แล้วก็ DCG ด้วย ขอบคุณคุณพ่อคุณความรักนะฮะ <laughs> คุณพ่อน้องความรัก มาตลอดเลยขอบคุณนะครับให้ Super Chat ด้วยนะ สิงคโปร์ต้องเคลียร์เรื่อง Zipmex กับ <laughs> Three Arrows Capital ใช่นะฮะก็ยังมีหลายประเด็นอยู่นะครับธนาคารได้ระดมหัวกะทินะ CVC บังอินต่อ โอเคนะมา2ปี พอฟองสบู่คริปโตแตกปีแล้วเงียบไปเลยก็ยังเงียบอยู่นะยังเงียบอยู่ก็คริปโตแตกเขาเลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไง